ใครอยู่เชียงรายนะคะ วันนี้เรามาเดินป่ากันที่น้ำตกห้วยแม่ซ้าย รวมตัวกับพี่ๆประมาณ 20 คนเลยค่ะ ทริปนี้ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก เริ่มต้นเดินจากหมู่บ้านอาผาพัฒนา พี่ๆทุกคนที่มาร่วมจอยกันคือน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่ร้อนเกินไปแต่ว่าหน้านี่คือเหนื่อยอยู่ค่ะ ใช้เส้นทางเดิมที่เราเคยมากันครั้งก่อนเลย ทางจะเป็นทางแคบๆนะคะหญ้าจะรกหน่อยค่ะ วันนี้พวกเราเดินเร็วกันมาก ถึงน้ำตกก่อนเวลาที่เราคิดไว้อีก แค่เดินมาถึงน้ำตกก็ชื่นใจแล้วค่ะทุกคน มาถึงเราก็นั่งพักผ่อนให้หายเหนื่อยถ่ายรูปกันก่อนค่ะ วันนี้พี่ๆทุกคนก็เต็มที่กันมากเลย ระหว่างนี้นะคะ อาชาไกด์ของเราค่ะก็ทำ cooking bamboo แต่พวกเราไปกันต่อค่ะ เดินไปที่นาขั้นบันได ขวาไม้เท้าซ้ายยาดมสโลแกนของเราวันนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะนาขั้นบันไดที่น้ำตกห้วยแม่ซ้าย อยู่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ ระหว่างทางนะคะ the gang ก็พักกินข้าวเที่ยงที่นาขั้นบันได ไปค่ะ ไปกันต่อเดินกลับไปที่น้ำตกกัน มาถึงน้ำตกนะคะ ก็พูดคุยกับพี่อาชา และนั่งเมาท์มอยกับพี่ๆกันค่ะ
แรงมึงเฮ้ย
ไม่ไปเหรอ
เออลงแล้วก็ต่อมาอีก เออ
ระหว่างรอ cooking bamboo นะคะ ฝนก็มาพอดี พวกเราต้องอพยพไปกินกันข้างล่างค่ะ และทริปนี้นะคะต้องขอขอบคุณ PDA ทัวร์เป็นหัวเรือใหญ่ที่คอย support ทริปนี้ของพวกเรา ทริปหน้าไปไหนกันต่อติดตามกันได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีทั้งแดดทั้งฝนครบเลยค่ะ แล้วพี่อาชาไกด์ของเรานะคะ ก็ต้องเอา cooking bamboo ลงมากินกันข้างล่างค่ะ วันนี้บอกเลยว่าทั้งเหนื่อยทั้งสนุกครบรสจริง ๆ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาจอยกับKAOSOI channel วันนี้ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ